มื่อนี้ละตีไปเบียกมาละเตรียนไปแบ,ปบสือของนัดอของเจ้าของนัดหน่วยย่างไงเขาขายหน่วยสิบพันกีนกบ,อ,บอยู่ลอาว mm hmm. ของนัดหน่วยสิบพันกีบพระสหายกับเขาเอิดว่าสุปรดว่ะบางเง่้ยก็สุปรุสดวันเด็กกระแพงเบิดขอกเจ้าตะกี้หน่วยโซ่พันกีบสมัยแต่ละตียำหน่วย,ยหน่วพันกีบหน่วยโซ่พันกีบบางที่โบเลสือโบด้นันซำไปเอาอยู่ไอยูหน้าเพราะว่าอยู่เฮลหนอกเลยเนาะเขาจะปลูกตำบานตำยังยู่สวนเนี่นนนกันไปเอา ข้าวโพสือสบายกินอันสือหน่วยอย่างสงบู่มีเงินื้อโดนยซิ0พันกีพอดแล้วพอจะเป็นยาอีต้นตัวเองแกววะพอแต่ไปเป็นยากินเกสตบวันนี้เนะต่างกับพอไปผิดพอหยากกับส้ัดวะ่ะหน่วยหนึ่งกระไรสำนีเนาะอันประสือสญายกินหกกักใจเอ้ย คล้ายสบายดีเข้าใจเด็ก <c oughs> นี่เนาะมือละสิบคันชีร้านเซาโปะปอกซองมือเลยเราจะกันไปเด็กกินอยู่ในตู้เย็นนางสาวเพิ่มไปตลาดมาไปเวียมรมันพอดีนานาไปตลาดมาเนาะไปเวียรเมาไปเวสต์เ่องมาเห็นเอามาต่อนเอามาโคเรียนมาต่อน ว้าวเป็นตเยบเห็น่ะขอบใจได้หลายคนสวยเนาะเวษิก,กับทองเพื่อนหลักับเพื่อนล่ะกับใจมันคุเลียนของตนขอบใจได้หลายกับเดี๋ยวว่าฝ่าก,กร็รักกระโดดเนาะค่อยๆกับเดินทางปลอดภัยขอบใจหลายมันคุเรียนอืมนางสก,กับบาดปะเดีย๋ยวมือหน้าสิบปรินหา ไปตลาดมาดัมาเวเอาเครื่องทั้งายบายโอเคฉันกะมาแล้วก็เอามาโคเลียนมาให้เนาะเซ้นหนึ่งหกเจ้าเซ้นกรีบขอบใจน่าหลายหลาำละโบโกะเลยกินโคเลียนเนาะแก่หัเลียนเลยเด็กเตี้ยนเลยเนาะ <laughs> นเบยอยากกินเบยอยากกินหมักนัดหรอกินโคเลียนก่อนเลยกินหมักนัด พาซาล่าอื่นมักหนักเดรสสปะรุตเมนมักหนัก <Wow. S 1> wow. wow. วก้าวสัตว์เล้า,าสัตว้าวสัตว์ถูเสือเลยมาแซ็บเนาะมาจิมอันนึงอู้โหหัวเสืากินอันหน่อยบัวหน่อยลองม <c oughs> ึงดีใจแห่งกินหัวเรียนนางน,น,นาวมาให้กินกัอะไรกับขอบขอขอบใจเขี่เอามาตออาม้อนเนาะขอบใ,ใ,ใจนั่งเคนแดงขอบใจเขาเจะแดงเามาต้อนเจะเอนาน่างหนดี ขอบใจไอ้ยามมีอวสังไม่เคยกินขอบใจเขอจใจเบิร์กยู่คลิปเอเด้อนั่งเด้อขอบใจเด้อของตันเออปอกรถได้กินเฮลเลียนแล้วลืมมังนัทเลยหลาดว่าได้กินมะฮัวเลียนแล้วลืมมังนัดเลยแบบขอบใจเพราะว่าเฮลเลียนเสียมแห้งเนี่ยหนาะแล้วก็ลืมมังนัดมังนัดหน่วยสิพันก็จนลืมเลยสับปะรดสิพันธ์คีปหน่วยหนึ่งก็ได้ประมาณนี้เนาะปอกกระสุงหน่วยเพราะว่าชีสตุเย็นแหว่ สับหลุดทวยนี่แซวพันกรีบเดียเ๋ยวพวกเจ้าส่งนุยแซวพันกรีบตกเป็นเงินไทยกับประมาณแซวแซไปหรือสักส,สิบบาทเนาะกระเด็นไหลยอยู่เด็นว่าตนนหน่วยหนวกเลยกระเด็นไหลยอยู่ไดดสกินสับปะรดมาดนินะพอาเรียกกินเป็ดแล้วสกินสับปะรดต่อช <c oughs> ็าติกินมังนั่นเนี่ยมันก็แสแปอยู่ยเลยพวกเจ้าหวานๆซุมๆหวานอมซุมเนาะ รปีบอกว่ฮึกหรือว่าผิดประกันใดก็ข้อหดขัยนพ่เดอ้อหักเจ้าเดอ้อแล้วก็บ๊ายบายเนาะคล,คลิปนี้ก็จบสำคนนี้เนาะบ๊ายบายมุนา่าฝากติดตามซองรตีติมเลยเดอ้อเจ้าะรตีก็เห็ดคลิปมาเมาอ่อาเนาะช่วงนี้ก็บกไ่ได้ไปซ่าได้ยุ่งเงินมาตีบอลเลยออกได้ใส่เนาะแล้วก็ได้เห็ดคลิปไปยุ่งเงินมี